ใครอยากเป็นเศรษฐี
เป็นจำนวนมาก 52 ล้านคน และอเมริกากำลังจะเริ่ม
ใครอยากขี่เครื่องบิน
นะฮะจะเริ่มที่จะเอาเงินอุดหนุนช่วยเหลืออีกก้อนใส่เข้าไป
เอาปักโบน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทั้งหมดนี้มันมีผลกระทบต่อมูลค่าเงินเงินอเมริกาตกการสั่งสินค้าที่ไทยเคยสั่งที่ไทยเคยส่งไปอเมริกาตอนนี้ก็ไม่มีใครสั่งสินค้าการส่งออกก็แย่ประเทศจีน
ลูกพี่ ผิดลายแล้วลูกพี่ มันต้องลายนี้ครับ มันต้องลายเดียวกันนะครับ เฮ้ยนั่นแหละ
ดูแลตัวเองก็ยังค่อนข้าง
ส่งให้หน่อย
นี่แบบนี้ลูก
จะลำบากแต่ประเทศจีนอยู่ในสภาพที่ดีกว่า
ใครอยากกินขี้ควาย
ห้าสิห้า
ท่านผู้ชมครับถ้า
เฮ้ย
อ่ะอาโปห่อ
เราพูดถึงยอดคนติดเชื้อที่มากที่สุดในโลกก็ต้องบอกว่าเป็นอเมริกาเพราะฉะนั้นแล้วประเทศอเมริกาเป็นประเทศที่น่ากลัวมากในขณะนี้และที่น่ากลัวยิ่งกว่าก็คือว่าคนที่ติดเชื้อในอเมริกา
อันนี้คือ ชื่อญี่ปุ่นเขาเรียกว่าไงนะ ลูปิ
ซูชิ
ในขณะนี้ระบาดมาจนถึงเอเชีย
อ๋อ ฟันหน้ามีพูดให้มันชัดๆหน่อยนะ
คือระบาดในฐานทัพอเมริกาที่อยู่ที่เมืองโอกินาวา
ถ้ามีเต็ม
ดู
และที่ฐานทัพเมืองโยโกตะ
กว่ามันจะเหมือนของจริงขนาดนี้
เอ้ย
โอกินาวานี่น่าสนใจมากท่านผู้ชม
เอ็งใส่ซอสเดียง
จู่ๆเนี่ยเกิด
ลองกินดูก่อน
ประสิล่าสุด 4
อ๋ออ่า
สาหร่ายมันก็เค็มอะ
สิงหาคม
นิดนึง
2563 เมืองโอกินาวามีผู้ติดเชื้อโควิดรวมทั้งหมด
นิดหน่อย
637 คนในจำนวนนี้เป็นทหารของกองทัพสหรัฐ286
มีได้นิด นึง
คนหรือว่า
เยอะ
40% ของคนติดเชื้อและก็ทหารอเมริกันที่อยู่ในเมืองโอกินาวา
ยังย่ามาหรือเปล่า เฮ้ยย้อย
ช่วงนี้มีสิทธิพิเศษมีเสรีภาพไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องใส่หน้ากากอยากจะไปเล่นไปที่ไหนไปเที่ยวบาร์ไปเที่ยวผับไปเที่ยวกินโทษสัมผัสคนทั่วไปหมดเลยกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ย
ไอ้ไข่ย้อย อ้าวนั่นมันช้อนกลาง
พี่ปันอยู่บ้านไหนครับ
โอกินาวามีจำนวนผู้คนติดเชื้อต่อประชากร
อือหืออื้อหืออื้อหื
มากที่สุดในญี่ปุ่นปรากฏว่า
อ
22.31 คนต่อประชากร 100,000 คน
โอ้ยฟันหน้าไม่มีลืมไป
สูงกว่าของโตเกียวที่มีสัดส่วนอยู่ที่
โอ้ย
16.03% ท่านผู้ชมครับเมื่อเร็ว
สุดยอดไหมครับโอ้
ไม่มีก็
ๆนี้
ขาด
สามารถกินได้
เนี่ยทหารอเมริกันได้มา
ดี